คุณศุภมาส อิศรภักดีรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะที่กำกับดูแลทั้งกรมประชาสัมพันธ์และอสมทนะครับ ก็ประชุมเพื่อมอบนโยบายให้กับผู้บริหารทั้งสองหน่วยงานครับ โดยกำหนดบทบาทและยกระดับสื่อของรัฐครับให้เป็นเครือข่ายสื่อแห่งชาติ เป็นสื่อกลางเพื่อประชาชนนะครับ โดยให้กรมประชาสัมพันธ์นั้นทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางข้อมูลของประเทศ ส่วนอสมทก็สนับสนุนการกระจายข้อมูลผ่านทุกแพลตฟอร์ม ให้เข้าถึงประชาชนให้มากที่สุดนะครับ ภารกิจสำคัญภารกิจแรกคือการตั้งศูนย์ข้อมูลจริงครับ เพื่อประสานข้อมูลจากหน่วยงานต่างๆ ด้านภัยพิบัติ ด้านความมั่นคงแบบเรียลไทม์และนำข้อมูลสู่ประชาชนให้รวดเร็วที่สุด ภารกิจที่2ครับก็คือการตั้งทีมตรวจสอบข่าวปลอมร่วมกันครับ เพื่อตรวจสอบและสื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องภายใน 1 ชั่วโมงนะครับ หลังตรวจพบ fake news ครับ และภารกิจที่ 3 ก็คือการรายงานสถานการณ์จากพื้นที่จริงทั่วประเทศครับ ผ่านเครือข่ายสื่อของกรมประชาสัมพันธ์และอสมทครับ โดยย้ำว่ากรมประชาสัมพันธ์และอสมทครับจะต้องประสานงานกันตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องเชื่อมความช่วยเหลือจากภาครัฐสู่ประชาชนโดยเร็วที่สุดครับ